อ้าวทุกคน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกันในช่องเดิมอีกแล้วนะคะ จากที่เราห่างหายไปจากคลิปที่ว่าเรื่องแปลกๆในเกมซากุระไปนานแล้วนะคะ คลิปที่แล้ว อี พี เท่าไหร่ อี พี หก ตอนนี้ก็ อี พี เจ็ด นะคะ อ่ะเราก็จะต่อกัน ไป เรื่องที่เราจะต่อเนี่ย น่าจะมีไม่เยอะนะ อ่ะ ไปกันเลย ไปดูกันจ้า สถานที่ที่เราจะบอกเลยคือหนึ่ง ที่ไหนอ่ะ ที่นี่คือ ที่นี่แหละ นี่ที่นี่นะคะ ซึ่งเราไม่เคยให้ทุกคนได้พามาดูเรื่องแปลกๆตรงนี้เลย คือมันแบบ มันเป็นเหมือน เออ อะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาขึ้นไปดู มันเป็นเหมือนแบบที่สอนพิเศษอะค่ะ เป็นเหมือนที่สอนพิเศษเลย แต่ประเด็น มันไม่มีคนมาเรียน และมันก็ไม่มีครูด้วย นี่แหละคือข้อสงสัยที่ว่ามันแปลก ก็คือมันเนี่ย ไม่มีเจ้าของเลย เจ้าของไม่มี คนมาเรียนไม่มี แล้วที่นี่เป็นของใคร ก็น่าจะมีสองแง่แหละทุกคน แง่แรกน่าจะเขาไม่ได้สร้างคนมา อันที่สองอาจจะเป็นแบบเจ้าของคนนี้เนี่ยอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ อ่ะ โอเค สถานที่ต่อไป เออ ที่ไหนวะ อ๋อ รู้แล้ว เรื่องที่สองเลยก็นี่แหละทุกคน นี่แหละศูนย์ขายรถนี่แหละ คือที่เรางงอยู่ว่ามันไม่ใช่อะไรหรอกนะ คือที่ที่เราสงสัยอะที่ว่ามันแปลกก็คือ รถเนี่ย ไม่มีใครเข้ามาซื้อเลยนะคะ มันไม่มีคนเข้ามาซื้อเลยอะ คือเหมือนจะเป็นแบบ รถที่ จอดไว้เป็นแบบ จอดไว้อะแล้วไม่มีคนซื้ออะ เออ นี่แหละคือเรื่องแปลกของมัน อ่า สถานที่ต่อไป จะเป็นตรงไหน ไปไปดูกันเลย นี่เลยค่ะ โบสถ์แต่งงานแห่งนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เร่งเวลาหรือปรับเวลาให้เป็นเวลาสองทุ่มนะคะ ซึ่งเวลาสองทุ่มเนี่ยจะเป็นเวลา ที่เขาเนี่ยแต่งงานกัน อ่ะ ปะ เราก็จะไปดูกันเลย ไปงานแต่งแสดงความยินดี ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ <laughs> ติดเล่นอยู่นั่นแหละ มาทุกคน เฮ้ย เฮ้ย สังเกต เจ้าบ่าวถืออะไร ถือแหวน ถือแหวนไง ไม่ใช่ ถือดาบ ทำไมเจ้าบ่าวถือดาบอะ คือถ้ามีคนไปทำร้ายเจ้าสาวเนี่ย คือบอกเลยนะ เจ้าบ่าวเนี่ยจะใช้ดาบฟันเลย มา มาดูเรื่องแปลกกันดีกว่า ทำไมแต่ละคนหน้าเหมือนกัน แต่แค่ชุดคนละสี ทำไมผู้ชายหน้าเหมือนกันเด๊ะๆเลย แต่ส่วนผู้หญิงเนี่ยหน้าเหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่าง ยกเว้นสี่ชุด เฮ้ย อะไรได้ไง แปลก แปลกมาก อ่า แล้วต่อไปก็คือ เจ้าบ่าวคนนี้เนี่ยนะคะเขา เจ้าบ่าวคนนี้เนี่ย เขาเป็นใครมาจากที่ไหนไม่รู้จัก และส่วนเจ้าสาวคนนี้เนี่ย ชื่อก็ดูเหมือนผู้ชายมา มาแล้วก็จะคุยกับเขาสนทนากับเขา แล้วก็จะเปลี่ยนชุดให้เขา อย่าตกใจ เจ้าสาวเป็นผู้ชาย อันนี้เราพูดตามตรง ที่มันแปลกอยู่นะ คือเจ้าสาว คือเจ้าสาวเป็นผู้ชายได้ยังไง อ่ะ มาดูกัน ว่าใช่ไหม นั่น <laughs> เจ้าสาวเป็นผู้ชาย ทุกคนคิดว่าเจ้าสาวคนนี้หน้าเหมือนโอริมินายามิไหม แต่แค่นางน่าจะไม่มีผม นางไม่มีแบบมัดข้างหลัง เฮ้ย ก็นี่ไงเจ้าสาวเป็นผู้ชายเรื่องแปลกๆ เดี๋ยวนะ ไปขอใครมาเนี่ยโห เดี๋ยวเรื่องแปลกก็คือผู้ชายอะใส่ชุดเจ้าสาวได้ยังไง เออ นี่แหละเขาสงสัย อืม ต่อไปจะเป็นที่ไหนไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ขอเร่งเวลาให้มันกลับไปเป็นตอนเช้ากันเถอะ อ่ะอ่ะอ่ะโอเค เช้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมง เราเร่ง เร่งมาแล้วนะคะ ก็ มา เอ้า แล้วทำไมไฟยังอยู่อะ ดับก่อนนะคะ อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็ดับได้แล้ว จะเป็นที่ไหนไม่ได้เลย นอกจาก ฟาร์มแห่งนี้ค่ะ ซึ่งฟาร์มแห่งนี้เนี่ยมีความพิเศษ คือหลายอย่างมากเลยนะ คือแบบ คือมันก็จะเป็นแบบ มีสัตว์ให้ดูมากมาย หมู วัว พวกเป็ดไก่แพะอะไรอย่างนี้ นะคะ <sighs> มันก็จะมีตรงนี้ด้วย เป็นที่ผิงไฟในฤดูหนาวนะคะ หมู ตรงนี้ก็จะเป็นหมูกระทะด้วยนะคะ อ่า แล้วหลังจากนั้นที่เหลือๆเลยก็คือ เออ ไม่ใช่ ที่ที่ ที่ที่แบบเรื่องแปลกๆก็คือหนึ่ง ใครเป็นเจ้าของที่นี่ อ้าว นี่ใครเป็นเจ้าของ น่ะ แปลกแล้ว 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 อ่ะ ไปดู อันต่อไป กันเลยค่ะ แท้แดนี่เลยค่ะทุกคน บ้านหลังนี้นั่นเอง บ้านหลังนี้มีความหรูหราโออามาก มีสระว่ายน้ำด้วย มีความแบบ หรูหรามากเลยนะคะ แต่เรื่องแปลกก็คือใครเป็นเจ้าของก็จะมีสองแง่ คือแง่หนึ่งเขาไม่ได้สร้างมา แง่ที่สองคือเจ้าของที่นี่อาจจะเสียไปแล้วก็ได้ อ่ะ แค่นี้นะคะ อ่าโอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปทำอะไร ก่อนที่เราจะจบคลิปก็ต้องขอบอกด้วยนะคะ ใครที่มีเรื่องราวที่เรื่องแปลกๆในเกมซากุระน่าสนใจ เม้นมาใต้คอมเมนต์เลย เม้นมาคุยกับเราหน่อยเนาะ คือไม่ค่อยมีเม้นเลย ไม่ค่อยมีคนแบบมาคุยกับเราเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคน ถ้าใครเนี่ยอยากให้ มาทำเกี่ยวกับละครสั้นหรือเรื่องผีที่เราชอบชอบทำส่วนใหญ่ให้ทำเรื่องอะไรก็เม้นมาบอกกันใต้คลิปเลยนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย